อันนี้ผักหวานนะครับ ของจริงครับของแท้เลยครับ นี่พี่ผมเองครับลูกพี่ลูกน้องผมเพาะผักหวานขายนะครับ ส่งทั่วโลกมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นบอกประเทศอเมริกาจะมาสั่งอยู่ครับ 1,000 ต้น แต่พอดี ติดงานภารกิจ ปีใหม่ครับ ผักหวานทั้งนั้นนะครับ เนี่ย ผักหวานทั้งนั้นเลยครับ นี่สาวชาวไทยที่ได้ผัว ชาวอเมริกานะครับเขามาสั่ง 1,000 ต้นนะครับ เนี่ย เขาจะมาเอาตอนเข้าพรรษาครับ นี่ครับเขาเพาะไว้อยู่ครับ เต็มวงเลยอันนี้ผักหวานนะครับ เนี่ย ต้นผักหวานป่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวเข้าพรรษานะครับ เห็ดโคนใครที่บอกว่าเพาะไม่ได้นะครับ ใครที่บอกว่าเห็ดโคนเพาะไม่ได้ที่นี่เพาะได้นะครับ เดี๋ยวเข้าพรรษาเขาบอกว่า ทุ่งแห่งนี้นะครับ เนี่ย พื้นที่ที่อยู่เนี่ย3 ไร่เนี่ย จะมีแต่เห็ดโคนครับ เพราะว่าเขา ทำปุ๋ยเห็ดโคนไว้นะครับ หัวเชื้อเห็ดโคน ไปอบรมที่เกษตรเราเนี่ยครับ เกษตรกรนะครับ เขาจะ เอาน้ำเนี่ย น้ำหัวเชื้อเนี่ยลดราดฟุบฟุบฟุบ ต้องลดก่อนเข้าพรรษานะครับ เห็ดโคนถึงจะขึ้นนะครับ ถ้าลดก่อนนี้ก่อนหน้าหรือว่าหลังในฟุบหน้านี้มันจะไม่มีเห็ดโคนต้องลด ก่อนเข้าพรรษาประมาณ15 วันครับ เห็ดโคนจะขึ้น
มีบันไดไหม
อันนี้ผมก็ได้อนุเคราะห์จากพี่ผมครับ15 ต้นครับ ผมจะลองเอาไปปลูกดูเขาบอกว่าถอนแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องใส่ดิน ไปถึงปักได้เลย เพราะว่าต้นผักหวานเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำรดอาทิตย์ละ1 ครั้งเหรออาทิตย์ละ1หรือ2 ครั้งเนาะ
สามครั้งก็ได้
1 ครั้งหรือ2 ครั้งก็ได้ ถ้ารดน้ำเยอะผักหวานนี่ ไม่รอดครับ ไม่รอดครับ มรณกรรมแน่นอนครับไม่มรณภาพแน่นอนครับ ต้องรดอาทิตย์ละ1 ถึง 2 ครั้งผักหวานไม่ชอบน้ำนะครับ บางคนปลูกผักหวานแล้วรดน้ำเยอะนี่ผักหวานตายนะครับรากเน่า ดูทิศโชว์ต้นดูโชว์รากหน่อยครับ ทิศเอามา1 ต้น รากยาวกว่าต้นนะครับนี่ ดูรากยาวกว่าต้น ต้นนี่ประมาณ2 นิ้วเนาะทิศเนาะ
ประมาณ 4 เซน3
ต้น
หรือ 4นิ้ว
ประมาณ2 นิ้วแล้วกันสอง
10 เซน4 นิ้ว
แล้วก็รากซัดไป6 นิ้ว
ยาวมาก
<laughs> รากยาวกว่าต้น ไม่รอดกันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ ต้นผักหวานนี่สุดยอด ผมยังไม่เคยเห็นใครเพาะแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมเคยเห็นแต่เขาเอามาปักชำ ปักชำนี่รอดยากนะที่เนาะ
โอ้ไม่โต
ไม่โตรอดยาก ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ไม่ใช่สมรักคำสิงนะครับนี่นะครับ ต้นผักหวาน สูงประมาณ4 เมตรได้นะที่เนาะต้นเนี้ย4 ถึง 5 เมตรเนาะ
ประมาณนี้
เนี่ย ต้นผักหวานนะครับ เนี่ย คุณดูผักหวาน มะพร้าวพันธุ์อะไรที่ทำไมมันสีสวยจัง เหรอ มันเป็นแบบสีเหลืองทองอะเนาะ ลูกมะพร้าวสีเหลืองทองอะสุดยอดอะ อันนี้นี่อยู่ในบ้านนะครับ แต่เหมือนอยู่ในป่ามากเลย เพราะว่านกเอยอะไรเอยกระรอกกระแต ตัวลงตัวแลนยังมีครับ คิดดูแล้วกัน ปลูกแบบธรรมชาติมาก ในพื้นที่3 ไร่นะฮะ ได้ยินเสียงนกไหม อันนี้ต้นอีซึก สุดยอดครับ ขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ